แต่ว่าเขาวัดอยู่เด้อ
ครับปู่
บัดที่หนึ่งปู่ตา ทางมึงก็พอจะดีล่าดูนั้นมันคือว่า แม่นี่หรือติปู่ลือเจ้าได้990แม่ คอยขึ้นได้970
970
คอยว่า970คักๆแล้วไป พนันกันไป พนันกันปู่ลือว่า990 ปู่ตาว่า970
สาธุครับ ครับปู่สาธุสาธุครับ
หันมันม่วยกำลังสิเริ่มโชคได้เริ่ม
ครับ
ผู้ได้คือชนะเตรียมตัววันที่16ใกล้ถึง
ครับ
เป้ง ผู้ได้เป็นกรรมการก็หมูจักบ่
ผู้ใดเป็นกรรมการครับปู่
บักเสียเอกก็บ่คืออีกละมันคือร่ำอีหยังอีกมันใจถึงบ่เชียงข้ามบักเสียเอก หันว่ายิ้มก็คือไปห้องดังก็ม่วยบาดโอ้ยบ่ได้โชคดอกโชคใช้โชคว่ามันคือภาคไปก่อน บ้า เอางาดีกว่าผู้ใดเป็นงาบ่ เมื่อน้ำชกติดดากเอก เป็นงา
สจครับปู่
พ อจะบอกเงื่อนก็ว่าดากเอกว่ากัน คนดากตูด เอาหมอรับเป็นกรรมการเยอะเว้ยจะว่าสมวันไปไหนแล้วผู้ตากับผู้ที่ชกมวยกัน
ครับปู่ ช่วยได้ตัดสินสิบ่ฟ้อนก่อนติปู่
นั่นละผู้นั้นหันผู้ที่บอกคือกันพ่อบอกคือกันกอดข้อหอมแก้มพ่อผู้เดียว แต่ว่าถ้าเบิ่งเรื่องงานสมมติผู้ตาคือรับอย่างว่าถ้าเบิ่งเรื่อง แต่ถึงวันที่16เนาะ
ครับ
พอพนันเลย พนันเท่าไหร่หามพนันน้ำพอบ่หาม
พนันครับ
พนันผู้เรียกว่า990ผู้แต่ว่า990พนันคนละ70 บาท แค่นี้เด้อดื่มเด้อ
ครับปู่
เมื่อเดี๋ยวเนาะ ไปก็เด้อถือกาบัตร หน้าแท่นพระคือดอก คุณจะนึกตัวเนาะยืมเนาะ
ครับ
บวชก็ดีจังได้คือเพิ่งจะพอบ่บวชเด้อ พ่อยังแพ้ซื้อกา ซื้อกาเตือนมุ่น ซื้อกา
เป็นแต่สีกากอบกับปู
ใช่ก็ลูกหลานพ่อบ่มีชื่อนั่น
จ้า
มีแต่ซื้อกาเตือนซื้อกาแดงซื้อกาหวกไปข้างกันซื้อกาจ้อยไปข้างกันใครรู้ ใครมั้ย โอ้
เนี่ยหกวัน
อีกแล้ว
<laughs> หกแล้ว
ไม่คู่ว่าชุดไหมเปียกมืดกันตามหัวมัน
<laughs>
หกอีกเยอะแบบนี้ แล้วหกอีกแล้วเยอะ
ครับปู่
โอ้ยหกเต็มปากหกเต็มขาเข้าบ้านเขายังโกงให้พวก
ปู
บ้านจังไงอยู่
เสียจวนของเสียจวนเขาว่าปูมัน
เขาบอกเสียจวน
ครับ
นึกกับหาคือ ไม่อยากบอกคือแบบ
ครับปู
อย่ามันยังหนัก บ่ตึงบันได เขาตัวเดียว
เข้าตัวเดียว
เขาไม่คู่มาเก่าเขาชื่อบ่
ครับ
เต็มตีนเขาไม่คู่ เต็มตีนเก้าชื่อที่พอบ่
เดี๋ยวมันกดบ่ทัน
เก้าถู
เราบอก
สาธุ ของเสียจวนมาตัวเดียว
ที่ว่า7 นาทีเดียว
แต่คือมันก็คือ ก็เพราะมันนั่นนะเขาเจ็บตัวมันสู่พ่อว่าได้หรอก
ครับ
ใครสิว่าอ่ะ เบ้าแค่ก็บอกเสียจวนก็
ครับ
บอกเสียจวนมันมาหนึ่งกับหาบ่
แม่นครับปู
แม่เด้อให้คนไปหาจับใช้เอา ผู้ใดก็สิจับใช้ถือมันบ่หำ เลขแต่ว่าหลายตัวเขาบอกเสียจวนมาหนึ่งกลับมาหาคุณน่ะร่วมกันไปชี้ซื้อคุณน่ะ
ครับ 40
ไปชี้ซื้อคุณน่ะเขาบอกเสียจวนน่ะให้เขาหาจับใครบ่รู้แต่ว่าชี้ซื้อ พอให้เข่งๆเลยไปยืม
ครับปู
ตัวเดียวโคโลบ่ต้องยากต้องค่า
สาธุ สาธุสาธุปู
บ่ต้องไปเล่นเอาชื่อซื้อซื้อซื้อบ่
ครับ
16ตัวเดียว
สาธุสาธุ
ยากลูกสู้พ่อบ่ได้ดอกเสีย
สู่ปูบ่ได้ปูว่าจ่าปูศักดิ์สิทธิ์ครับ
ถ้าเบิ่งของมัน40ของพอ16 ลองเบิ่ง16แค่จะได้ก็ออกวันที่16
ครับ แม่นอยู่ปู
ถ้าเบิ่งเด้อยืมเด้อ
ครับ
คือแค่นี้จบค่ะ
<laughs> สาธุสาธุ
อ้าวให้ลูกร้านมามือนี้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุ
เยี่ยมได้เยี่ยม
ครับ
16ได้เยี่ยม
ครับสาธุสาธุปู
สาธุสาธุ
ครับสวัสดีครับแอดยิม แอดไอแอดแตงโมกับสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับมาวันที่15นะครับถือไปว่าเป็นโค้งสุดท้าย นะครับอยู่หออยู่บ้าน เลื่อนไทยปูรีผมอยู่หอปูรีนะครับหรือว่าอยู่พระมหาเจดีย์ปูรีวัดปูเททองครับหรือว่าวัดป่าบ้านเมิดครับตำบลสำพาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับแม่ครู่ครับนำพาลูกศิษย์นะครับนำต้นผ้าป่านะครับมา ถวายครับสร้างพระมหาเจดีย์ปูรีครับผม ยอดผ้าป่านะครับยอดผ้าป่าได้นะครับ60961นะครับเด้อยอดผ้าป่าครับยอดผ้าป่าวัดปูเททองมักเขาเด้อครับมักมานะครับนี่ครับเป็นยอดผ้าป่าวัดปูเททองนะครับ60961นะครับ961ครับเลขท้ายเลขหน้า60961ครับผมสำหรับ ลิปสติกเนาะครับผู้บอกว่าถามน้องพรว่าลิปสติกราคาเท่าไหร่คือถือคักถึงเนี่ยเท่านั้นอัน190 บาทน้องพรว่าครับแล้วก็น้ำปลาร้าเนาะครับขวดละ90 บาทนะครับสำหรับ FC ที่สั่งอยู่ทางไกลนะครับก็คือ70 บาทครับผมปู่ตาให้คุณพ่อบุญมาก คุณพ่อบุญมากขวดละ60 บาทนะครับให้แม่ประไพกินน้ำเพราะซั่นว่า บอกว่าบ่ต้องแม่ประไพบ่ต้องไปกินทางอื่นหรอกกิน60ขวดเดียวนี่ละครับก็คือสิได้โชคนะครับเนาะ FC กับพิจารณาเอาสำหรับแอดยิมนะครับปู่บอกว่าถือคักถือแน่ครับท่านว่า970 บาทปู่ตาว่าขวดละ970 บาทครับผมสำหรับของแอดยิมนะครับเนาะสำหรับของแตงโมขวดละ90 บาทครับผมของเกตแตงโมเพิ่น ครับแล้วก็ของ ปู่ตาให้น้องหญิงหรือว่าน้องนัชชานะครับลูกสาว ลาของแม่คู่นะครับให้น้องนัชชาขวดละ16 บาท นัชชานี่แต่ว่าปู่ให้หยังมักโศกมากๆในแตงโม ครับผมแล้วก็ปู่ให้แม่เตียงขวดละ990 บาทนะครับเนาะแล้วก็ปู่ตานะครับ ตัวนี้ถูกคักถูกแนวท่านว่าถือคักถือแนวให้ยุกิให้เกียยุกิ ครับหรือว่าเกียเฮียนนะครับเกียยุกิขวดละ90 บาท ขวดละ90 บาทแต่ว่าคันสิเอาขวดราคาถือขวดละ17 บาทแต่ว่าคันสิเอา ขวดนี้คือขวดละ90 บาทนะครับนี่คือให้เกียยุกิครับผม ครับสำหรับ เกียยุกิบอกว่าจะได้ขวดถือๆก็ท่านว่าขวดถือๆกับขวดละ17 บาท แต่ว่าขวดที่ปู่เสียวให้ขวดละ90 บาทนะครับแล้วก็ปู่ให้คุณแม่อรัญญานะครับครับแม่บ้านอยู่ ผู้ซักผ้าให้แม่ครู่เนาะครับผมก็ ขวดละ90 บาทให้แม่อรัญญาแต่ว่าปู่ตาว่าถือคักถือแน่คือตัวนี้คือ17 บาทว่าถือคักถือแน่เด้อยิ้มท่านว่าเฮาก็พิจารณาเอา17 70ก็ประมาณนี้ปู่บอกว่าของเสียจวนเนาะครับเสียจวนครับมาตัวเดียวตัวเดียวอาจเดียวคำว่าเดียวนี่อาจจะเป็น0ก็ได้หรือว่าจะเป็น1ก็ได้มาตัวเดียวนะครับก็มาจับใส่กับของ แม่คู่ของปู่ก็ได้90แม่นบ่ของแม่คู่มาเก่าจังซี่ก็มาจับมาใส่กันอาจจะเป็น90 90เนาะครับผมมากับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ แล้วก็ปู่ตาให้น้องไอ้นะครับให้น้องไอ้ปู่บอกว่าน้องไอ้หาเงินเรียนเองนะครับเนาะอาจจะแม่นนั่นครับปู่ตาให้น้องไอ้ขวดละ70 บาทนะครับ70 บาทให้น้องไอ้เด้อครับเด้อขวดละ70 บาทครับเฮาก็พิจารณาเอานี่ปู่ให้น้องไอ้ครับน้องไอ้ได้ยินว่าปู่เอาน้ำปลาร้าให้สิดีใจเด้เนี่ยครับเรียนอยู่ก็ได้นะครับครับเฮาก็พิจารณาเอาครับแล้วก็ปู่บอกว่างวดนี้ครับแม่ครู่สิเบิกสมบัติได้ ครับคือ60กรัม60แท่งเนาะครับเนาะปู่สิแม่ครู่สิเบิกได้60แท่งเบิกสมบัติครับปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่รี่เนาะครับครับผมปู่รี่ให้990กรัม ปู่ตาให้990กรัมเนาะครับเนาะ970กรัมปู่บอกว่าถือของพ่อถือคักแล้วซั่นว่า970กรัมเนาะครับกรัมเนาะครับ ครับ แล้วก็ ปู่เดิมพันกันปู่รี่ กับปู่ตาเดิมพันกัน เดิมพัน70 บาทครับคนละ70 บาทให้ลูกหลานเดิมพันกันคนละ70 บาทครับผมแล้วก็ปู่ตาเน้นหรือว่าฟันธงให้ก็ได้งวดนี้16บัตรที่ไทย16นั่นแตงโมเนาะครับ16ครับเฮากับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับแอดยิมแอดแตงโมสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เพราะว่าสิไปลงคลิปเนาะครับเนาะครับให้โชคๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนคิดเงินใดได้เงินคิดทองใดทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาองค์ปู่ลี่ครับองค์ปู่ทุกองค์องค์ปู่เวสสุวรรณองค์ปู่ท้าวกุเวนองค์ปู่พญานาคนะครับองค์ปู่ สังกระจายนะครับหรือว่าแม่คู่นะครับบารมีที่แม่คู่นำพาลูกศิษย์เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลมาขอให้งวดวันที่ 16นะครับมื้ออื่น ขอให้ลูกหลานเบิกบุญได้นำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับโดยบารมีของปู่ตา 91 โอ 90 70 16 60 97ครับผมฝากตัวนึงก็คือ99นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมกราบขอสวัสดีครับครับมื้ออื่นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้โค้งสุดท้ายอยู่หอปูตาล่ำถวายหอปูรีนะครับล่ำถวายครับส่วงเช้าๆนะครับกดติดตามกดพิมพ์กดรอไว้ครับว่าปูสิย่ำตัวเก่าตัวเดิมบ่นะครับสำหรับมื้อนี้ขอ FC ทุกท่านได้เบิ่งคลิปนี้แล้วขอให้รวยๆเป็นมหาเศรษฐีเลยครับเด้อครับทุกผู้ทุกคนครับงวดนี้แอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ